ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube ปริญญาลูกก่อสร้างทุกวันจันทร์พุธเสาร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปักตะไคร้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านท่าทองนะครับ วันนี้เรามาดูบ่อปลาดุกของเราที่เตรียมไว้นะครับ อีกหนึ่งบ่อนะครับ ตอนนี้ได้ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาหยวกกล้วย ใส่ลงไปนะครับ เพื่อทำการ เอ่อเรียกว่าอะไรนะพ่อ
ดูดดูดซับน้ำปูน
ซับน้ำปูนออกนะครับ อ่า
ประมาณอาทิตย์นึง
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ แช่ไว้ อ่าเดี๋ยวเราไปดู อ่า นี้ที่แช่ไว้นะครับ บ่อของเรา ความยาวของบ่อประมาณเท่าไหร่นะพ่อ
สี่เมตร
ยาวสี่เมตร กว้างล่ะ
เมตร
กว้างเมตรห้าสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวสิ้นเดือนเราจะเอาปลาดุกมาปล่อยแล้วครับ ก็รอเวลานะครับ ให้น้ำในบ่อ น้ำในบ่อนี้นะครับ หมดนะ เพื่อทำความสะอาดนะครับ เราจะต้องเอาพวกเศษ เนี่ย เศษพวกหยวกกล้วยนะครับ ที่ตกค้างที่มัน เอ่ออยู่บริเวณใต้ก้นบ่อนะครับ เอาออกให้หมดนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำน้ำที่เราใช้เป็นน้ำประปานะครับ ใส่ไว้ไม่ต้องเยอะมากประมาณหนึ่งข้อ อ่าหนึ่งข้อแขนนะครับหนึ่งข้อแขน เพื่อเตรียมรอเอาปลาดุกอุยของเรานะครับจำนวนสองร้อยตัวมาปล่อยในช่วงต้นเดือนนะครับ อ่าในระหว่างรอนะครับ เราก็ขัดทำความสะอาดด้านข้างบ่อไปด้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีคราบ อ่า คราบพวกหยวกกล้วยพวกอะไรครับ เออ อ่าพอก่อน ในระหว่างที่เรากำลังถ่ายน้ำออกนะครับ เราก็ใช้ประโยชน์จากน้ำ ในการอาบน้ำให้กับเจ้าตูบสามตัวนะครับ
อืมมันเยอะนะ
เดี๋ยวเลี้ยงปลาดุกก็ไม่ได้อาบแล้วนะเนี่ย
โดดมาลงเล่นนะพวกมึง
อ่าหนีไปหนึ่งตัวนะครับ
อืม นั่งลง อืมหมัดเลย
ถูกไว้
ไม่ขึ้นนะ ลง ไม่ขึ้นนั่งลงอาบให้ดีก่อน
ไปแล้ว
อืมไป ขึ้นไป อืม
อ่ะขึ้นไป
อืมกระโดดไม่เป็น
เอาขึ้นไป
โอ้โหไม่ต้องขึ้นมา
ขึ้นตรงนั้นได้ได้มานี่
อะไร อะไร
แก่แล้ว ไป
สวัสดีครับ
ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้หน่อยแฟน มึงถ่ายหมาทำไมกูไม่ได้ตัดคลิปหมา กูตัดคลิปบ่อปลาดุก
ก็มันอยากถ่ายอะ
ตอนนี้นะครับน้ำในบ่อได้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้ามันมีปลานะมันจะกินในนี่เห็นไหมเนี่ยตัวเนี่ยเนาะ
อ่า น้ำในบ่อแห้งแล้วนะครับอ่าต่อไปก็เดี๋ยวเรามาฉีดน้ำ อ่าฉีดน้ำเอาเศษ อ่าไงเศษคราบดินคราบอะไร ออกก่อนนะครับ ก็เป็นขั้นตอนทำความสะอาดนะครับอันนี้ล้าง รับล้างคราบสิ่งสกปรกออกไปนะครับ นี่ผู้ช่วยพ่อผมเอง อ่ะก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ บ่อเลี้ยงปลาดุกของเรานะครับเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาดบ่อยาวสี่เมตรกว้างเมตรห้าสิบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเจอกันเอาปลาดุกมาปล่อยลงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ปริญญาลูกก่อสร้างนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย